รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วุฒิศักดิ์คลินิก
และวันนี้นะคะแหวนก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมพยากรณ์โดยเฉพาะเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายท่านไหนนะคะ ที่กำลังมีแผนการอยากจะไปเติมนู่นเติมนี่ทำนี่ทำนั่นกับใบหน้า ต้องตั้งใจฟังกันให้ดีๆ เพราะว่าไม่งั้นนะคะ ชีวิตคุณอาจจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมืออย่างไม่คาดคิดเลยทีเดียว วันนี้นะคะ ต้องขอต้อนรับอาจารย์แม็คครูโหรสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์งั้นถามก่อนเลยดีกว่าว่าศัลยกรรมพยากรณ์นี่จริง ๆ แล้วหมายถึงอะไรคะอาจารย์
ที่จริงในส่วนของวิชาศัลยกรรมเนี่ยนะฮะก็เข้าโยงใยเกี่ยวกับว่าวิชาที่เรียกว่านรลักษศาสตร์
นรลักษศาสตร์
ใช่ครับนะฮะมันไม่ได้หมายความเกี่ยวกับเรื่องโครงหน้าอย่างเดียว
อืม
มันหมายความถึงลักษณะของตัวท่วงท่าการเดินร่างกายด้วย
ค่ะ อ๋อทุกอย่างเลยไม่ใช่แค่ใบหน้าอย่างเดียว
ทุกอย่าง ใช่ครับที่จริงในส่วนของเรื่องศัลยกรรมเนี่ยมันเกี่ยวผูกพันกับเรื่องร่างกายมาค่อนข้างจะนานแล้วมันไม่ได้เพียงแต่บอกว่ารูปร่าง มันจะบอกถึงว่าในส่วนของตัวหน้าตาแล้วก็เพื่อให้สอดคล้องกับรูปร่างของเรา
ค่ะ
นะครับเช่นการดูดไขมันออกจุดตรงนั้นตรงนี้
อืม
นะฮะการเสริมกล้ามเนื้อบริเวณส่วนนั้นส่วนนี้นะฮะ
ค่ะ
มันจะโยงใยถึงเกี่ยวกับเรื่องโครงหน้าของเราด้วย ในส่วนการทำศัลยกรรมพยากรณ์เนี่ยนะหรือทำศัลยกรรมเนี่ยถามว่ามีผลไหม
ค่ะ
มีผล
แล้วอย่างนี้เนี่ยจะดูได้ยังไงคะว่าเราควรจะเปลี่ยนตอนไหนเปลี่ยนส่วนไหนมีหลักการดูแบบคร่าวๆไหมคะอาจารย์
ในส่วนของตัวหลักการคร่าวๆในเบื้องต้นเนี่ยเราจะเรียกว่าโครงสร้างหลัก
ค่ะ
โครงสร้างหลักของดวงมนุษย์จะเหมือนกัน
อืมคือหูตาปากคอจมูกอ๋อค่ะ
ถูกต้องใช่ครับ อันนี้ในส่วนของตัวหน้ามนุษย์เองเนี่ยทุกๆปีโคจรเนี่ยเราจะเอาฐานปีนั้นประกอบด้วยนะครับอย่างชวดฉลูขาลเถาะเนี่ยมันก็หมายถึงดินน้ำลมไฟ
อื
นะครับผนวกกับดวงชะตาของเรา
ม
นะครับถ้าสมมติกรณีที่ปีนี้เองเนี่ยนะครับเป็นปีธาตุไฟสมมติยกตัวอย่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะปีนี้เป็นปีธาตุไฟค่าเราเป็นธาตุน้ำนะฮะมันหมายถึงชงหรือปะทะ
อื มเหรอ
เพราะนั้นการแก้ไขเนินที่เกี่ยวข้องกับธาตุน้ำ
ค่ะ
เช่นเนินพุธ
เนินพุธคือ
เนินศุกร์เนินพุธคือบริเวณโหนกแก้ม
อ๋อตรงนี้
ถูกต้อง
นี่คือเนินพุธแล้วเนินศุกร์คือ
ใช่ครับ เนินศุกร์คือบริเวณปลายจมูก
และอย่างที่อาจารย์ว่าต้องแก้ไขเปลี่ยนเนินพุธกับเนินศุกร์เนี่ยแก้ไขในที่นี้นี่คือยังไงคะอาจารย์ว่าต้อง